3 วันเกิดลูกรักพระพิฆเนศ ขออะไรก็ได้เสมอ คุณเคยสงสัยไหมว่า วันเกิดของเรามีพลังบางอย่างที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตจริงหรือไม่ ทำไมบางคนก้าวเดินในเส้นทางที่เต็มไปด้วยโอกาส ความสำเร็จและโชคลาภ เหมือนมีแรงคอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง และทำไมตำราโบราณถึงบอกว่า คนที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร คือลูกรักพระพิฆเนศ ผู้เป็นเทพแห่งความสำเร็จ ปัญญา และการขจัดอุปสรรค สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในสังคมไทยและอินเดีย พระพิฆเนศหรือที่รู้จักกันว่า คณปติ เป็นเทวดาในศาสนาฮินดู ได้รับการเคารพบูชา ในฐานะเทพเจ้าแห่งปัญญา การเริ่มต้น และการขจัดอุปสรรค พระองค์ทรงมีรูปลักษณ์โดดเด่น คือมีเศียรเป็นช้าง สัญลักษณ์แห่งพลังและความมั่นคง แต่มีพระวรกายเป็นมนุษย์ แสดงถึงความสมดุลระหว่างพลังและสติปัญญา ด้วยเหตุนี้ พระพิฆเนศจึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในการบูชา โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือผู้ที่ประสบปัญหาในชีวิต ในคติความเชื่อด้านโหราศาสตร์ มีการกล่าวว่า ผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันอังคาร และวันศุกร์ เป็นลูกรักพระพิฆเนศ เพราะพระพิฆเนศทรงเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ และดาวทั้งสามดวงนี้ เป็นดาวสีแก่กัน กล่าวคือส่งพลังเกื้อหนุนกัน ผู้ที่เกิดทั้ง3วันนี้ หากบูชาพระพิฆเนศ ย่อมมีโอกาสได้รับพรสำเร็จ ง่ายกว่าคนอื่น แม้ในยามที่ชีวิตประสบปัญหา มืดมน หรือไร้ทางออก บทความนี้จะพาไปรู้จักความหมายของพระพิฆเนศ ความเชื่อที่เชื่อมโยงกับดาวเคราะห์ และวันเกิดทั้งสาม รวมถึงการบูชาอย่างถูกต้อง พร้อมทั้งสอดแทรกแนวความคิดทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เข้าใจว่า การขอพรนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง สิ่งสำคัญคือการฝึกตนด้วยศีล สมาธิ และปัญญา อันเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จแท้จริง พระพิฆเนศถือเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการเคารพทั้งในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนานิกายมหายาน พระองค์มีพระเศียรเป็นช้าง อันเป็นสัตว์ที่เปี่ยมด้วยพลัง มั่นคง อดทน และเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา มีงวงที่ยืดหยุ่น ใช้งานได้รอบด้าน เปรียบได้กับความสามารถในการแก้ปัญหาได้ทุกสถานการณ์ พระพิฆเนศยังได้รับการยกย่องว่า เป็นเทพแห่งการเริ่มต้น เพราะเชื่อว่าหากบูชาพระองค์ก่อนเริ่มงานใดๆ อุปสรรคจะถูกขจัดออกไป และงานนั้นจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น จึงไม่แปลกที่คนไทยและคนอินเดีย จะนิยมบูชาพระพิฆเนศก่อนเริ่มธุรกิจ การเรียน การแสดงศิลปะ หรือแม้กระทั่งก่อนการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในทางโหราศาสตร์ พระพิฆเนศถูกเชื่อมโยงกับดาวศุกร์ ดาวแห่งความงดงาม ความรัก ความสมบูรณ์ และศิลปะ เมื่อดาวศุกร์สัมพันธ์กับพระพิฆเนศ จึงทำให้พระองค์ถูกมองว่า เป็นเทพที่มีพลังเกื้อหนุนด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ ความมั่งคั่ง และความสุขในชีวิต นอกจากนี้ ดาวศุกร์ยังมีความสัมพันธ์เป็นสีแก่กันกับดาวเสาร์ ดาวแห่งวินัย ความอดทน ความมั่นคง และดาวอังคาร ดาวแห่งพลัง การต่อสู้ ความกล้าหาญ เมื่อทั้งสามดวงสัมพันธ์กัน จึงเกิดพลังสมดุลครบถ้วน คือ ศุกร์เสริมเสน่ห์ ความรัก ความอ่อนโยน เสาร์เสริมวินัย ความอดทน ความมั่นคง อังคาร เสริมพลัง กล้าหาญ ตัดสินใจเด็ดขาด ผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร จึงถูกมองว่าได้รับพลังจากพระพิฆเนศโดยตรง เป็นเสมือนลูกรักที่เมื่อบูชาพระองค์แล้ว พรย่อมสำเร็จได้ง่ายและเร็วกว่า ผู้ที่เกิดวันศุกร์ เสน่ห์และความสมบูรณ์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์มักมีเสน่ห์ ร่าเริง มีความคิดสร้างสรรค์ และมักได้รับความรักจากผู้คนรอบข้าง แต่ในบางครั้งก็มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ หากเจออุปสรรคหนักๆ ก็มักท้อง่าย การบูชาพระพิฆเนศจะช่วยเสริมให้ผู้เกิดวันศุกร์มีความมั่นคงทางจิตใจ ไม่หวั่นไหวง่าย และยังดึงดูดความรัก ความเมตตา รวมถึงความสำเร็จทางศิลปะและการงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความงาม ดนตรี ศิลป์ และการเจรจา คติการบูชา ใช้ดอกกุหลาบหอม ธูป9ดอก พร้อมผลไม้หวาน เช่น อ้อย มะพร้าว หรือกล้วยสุก ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ความอดทนและความมั่นคง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ มักมีนิสัยเข้มแข็ง มุ่งมั่น และมีความอดทนสูง แต่ชีวิตมักเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้องฝ่าฟันกว่าคนอื่น จึงจะได้รับฉายาว่า เป็นผู้ที่ถูกทดสอบจากกรรมหนัก เมื่อบูชาพระพิฆเนศ พระองค์จะช่วยผ่อนเบาภาระ เสริมพลังใจ และทำให้อุปสรรคหนักๆ ค่อยๆคลี่คลายลง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ หากศรัทธามั่นคงในการบูชา จะมีโอกาสพบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เพราะผ่านบททดสอบมามากจนแกร่งกว่าใคร คติการบูชา ใช้ดอกดาวเรือง ธูป9ดอก และของคาวหวานครบชุด โดยเฉพาะมะพร้าวและนมสด ท่านผู้ฟังคะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดวันอังคาร พลังและความกล้าหาญ ผู้ที่เกิดวันอังคารมักมีพลังชีวิตสูง เข้มข้น ตัดสินใจเด็ดขาด แต่บางครั้งก็ใจร้อนและขาดความยืดหยุ่น หากเผชิญอุปสรรคอาจพลั้งพลาด เพราะความหุนหัน พระพิฆเนศจะช่วยปรับสมดุลให้ผู้ที่เกิดวันอังคารมีความอ่อนโยนมากขึ้น ใช้พลังอย่างสร้างสรรค์และตัดสินใจด้วยปัญญามากกว่าอารมณ์ นอกจากนี้ยังเสริมความกล้าหาญและชัยชนะในการต่อสู้กับปัญหา คติการบูชา ใช้ดอกชบาแดง ธูป9ดอก พร้อมขนมหวานที่ทำจากแป้งและนม เช่น ขนมโมทกะ พระพิฆเนศกับหลักพระพุทธศาสนา แม้การบูชาพระพิฆเนศจะเป็นความเชื่อทางพราหมณ์ฮินดู แต่ในสังคมไทย พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ก็ให้ความเคารพพระพิฆเนศ โดยถือเป็นเทพผู้ช่วย แต่แท้จริงแล้ว ในมุมมองพระพุทธศาสนา การบูชาใดๆก็มีค่า เมื่อประกอบด้วยศรัทธา ศีล จิตบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า กรรมคือเจตนา ดังนั้น การบูชาพระพิฆเนศจึงไม่ใช่เรื่องของการอ้อนวอนเพียงอย่างเดียว แต่คือการตั้งเจตนาที่มั่นคง เพื่อให้จิตมุ่งไปสู่สิ่งที่ดีงาม เมื่อจิตแน่วแน่ การกระทำย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ การอธิษฐานและพลังแห่งจิต ผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร เมื่อบูชาพระพิฆเนศและตั้งจิตอธิษฐาน จะเกิดพลังงานใจอันมหาศาล เพราะเชื่อว่าตนเป็นลูกรัก ที่พระองค์จะดูแลเป็นพิเศษ ความเชื่อนี้ทำให้เกิดความมั่นใจ และความมั่นใจนี้เอง คือแรงผลักดันให้ลงมือทำสิ่งต่างๆจนสำเร็จ ในแง่พระพุทธศาสนา การอธิษฐานคือการตั้งเป้าหมายชัดเจน เช่นเดียวกับการวางเข็มทิศ เมื่อทิศทางชัดเจน เราก็จะไม่หลงทาง แม้อุปสรรคจะมามาก แต่ใจก็ไม่สั่นคลอน ผลที่เชื่อว่าจะได้รับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร เมื่อบูชาพระพิฆเนศอย่างถูกต้อง มักเชื่อกันว่าจะได้รับผลดังนี้ ปัญหาหนักจะคลี่คลายง่ายกว่าคนอื่น มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้รับความรักความเมตตาและเสน่ห์จากผู้คน มีปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์ยากๆ ชีวิตมั่นคงและมีพลังใจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พิธีกรรมเป็นเพียงรูปแบบ ธรรมะคือเนื้อแท้ แม้การบูชาพระพิฆเนศจะช่วยให้เกิดพลังใจและความมั่นคง แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตสำเร็จจริงๆ คือการลงมือทำอย่างมีสติปัญญา พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า พิธีกรรมใดๆหากทำโดยไม่ประกอบด้วยศีล สมาธิ และปัญญา ย่อมไม่อาจนำผลแท้จริงมาให้ได้ ดังนั้น การเป็นลูกรักพระพิฆเนศที่แท้จริง คือการใช้ศรัทธาเป็นแรงบันดาลใจ และใช้ธรรมะเป็นแนวทางเดินชีวิต ผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร ถูกยกย่องว่าเป็นลูกรักพระพิฆเนศ เพราะได้รับพลังเกื้อหนุนจากดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวอังคาร ที่เป็นสีแก่กัน ทำให้เมื่อบูชาพระพิฆเนศแล้ว มีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามากกว่าคนอื่น แต่เหนือกว่าพลังแห่งดวงดาว และพิธีกรรม ก็คือพลังแห่งศรัทธาและความเพียร หากบูชาพระพิฆเนศควบคู่กับการรักษาศีล เจริญสมาธิและใช้ปัญญา ในทางพระพุทธศาสนา ความสำเร็จจะมั่นคงถาวร ไม่ใช่เพียงชั่วคราว การบูชาพระพิฆเนศคือการบูชาปัญญา ผู้ที่มีปัญญาย่อมชนะทุกอุปสรรค ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอังคาร หากศรัทธามั่นคง และเดินบนเส้นทางแห่งธรรม ย่อมกลายเป็นลูกรักที่พระพิฆเนศและพระรัตนตรัยคุ้มครอง ตลอดเส้นทางชีวิต ท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่แก่ท่านผู้ฟัง ช่องเพลินธรรมขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ